ก่อนอื่นนะครับที่เราโชว์เมื่อกี้นะครับจะเป็นในเรื่องของ สิ่งประดิษฐ์นะครับหรือเครื่องมือพิเศษนะครับที่ทาง ช่างสมศักดิ์นะครับได้ออกแบบนะครับออกแบบและคิดค้นนะครับเพื่อ การทำงานที่ง่ายขึ้นนะครับปลอดภัยขึ้น เพื่อรักษา เขาเรียกว่า รักษายางนะครับยางที่ มีโอกาสนะครับถ้าเกิด มีความเปราะบางนะครับมีความเปราะบางนะครับ ทำให้แก้มยางเสียได้นะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวให้พี่สมศักดิ์วางมือก่อนนะครับ ก็แนะนำตัวนะครับ
ชื่อสมศักดิ์จันบัวครับ ช่างยนต์ครับ
นะครับพี่สมศักดิ์นะครับหรือพี่ศักดิ์เรานะครับ นะครับพี่ศักดิ์แกนะครับจะดูแลในส่วนของงานยางนะครับก็ได้ประดิษฐ์คิดค้นนะครับประดิษฐ์คิดค้นตัวนี้นะครับคือเหล็กงัดยางนะครับเหล็กงัดยางที่ออกแบบมานะครับไม่มีขายในท้องตลาดนะครับออกแบบมาจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ก็สาเหตุที่พี่สมศักดิ์คิดขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรครับตามนี้
เพื่อได้งานจะได้เร็วขึ้นครับแล้วก็ทำให้กระทะไม่เสียยางไม่เสียครับ ตัวนี้ จะช่วย save พวกยางพวกกระทะด้วยครับ
ครับ ก็จากการใช้งานจริงนะครับพี่สมศักดิ์ได้ดำเนินการแล้วนะครับซึ่งถ้าเราจะถ่ายให้จบเลยก็มันจะใช้เวลาประมาณ5นาทีนะครับซึ่งให้สาธิตวิธีใช้แล้วนะครับแล้วก็ เครื่องมือชนิดนี้นะครับสามารถ 2 in 1 นะครับ 2 in 1 ก็คือนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะใช้กับยาง กดขอบกระทะกดขอบคิ้วนะครับ กด
ยางทั่วไปครับตัวนี้เป็นยางทั่วไป
ขอบคิ้วยางผ้าใบนะครับยางจะมี2ประเภทนะครับจะเห็นได้ว่าเราไม่ต้องใช้ค้อนทุบนะครับไม่ต้องใช้ค้อนทุบ นะครับ จะเห็นทำงานง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้นสะดวกขึ้น นะครับไม่ต้องใช้แรงเยอะอันนี้เสร็จแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับในส่วนของช่างยนต์นะครับซึ่งพี่สมศักดิ์เองจะดูแลเรื่องงานยาง จะประดิษฐ์คิดค้นขึ้นอะไรขึ้นมาแกก็ต้องมองว่า มันเหมาะสมไหมครับหรือ มันสะดวกขึ้นไหมนะครับ ตัวนี้นะครับพี่สมศักดิ์เดิมทีพี่สมศักดิ์เคยใช้ค้อน
ใช้ค้อนกับเหล็กฉากครับ
ถูกไหมครับ ใช้ค้อนกับเหล็กฉากนะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช้แล้วนะครับใช้ตัวเดียว ยางก็ไม่เสียนะครับตัวนี้ ยางเรเดียนก็ไม่เสีย ซึ่งพี่สมศักดิ์เองนะครับ เป็นช่างที่มีประสบการณ์พอสมควรนะครับก็ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมานะครับเพื่อ เบสแพ็คของเรานะครับเบสแพ็คของเรา นะครับก็ก่อนอื่นทางผมเองในทีม KAIZEN ก็ขอขอบคุณพี่สมศักดิ์นะครับที่ ร่วมประดิษฐ์คิดค้นนะครับ อุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับขึ้นมา ใช้ในส่วนงานที่ตนเองเกี่ยวข้องและเพื่อองค์กรนะครับ ขอบคุณครับ ยาวเลยนะ